วันนี้มีโอกาส พาเพื่อนๆมาดูวิถีประมงพื้นบ้าน ตรงนี้ ก็คือจุดที่เป็นส่วนของ หาดสามพระยา อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ชีวิตชาวประมงพื้นบ้านว่า ช่วงนี้เวลาสักห้าโมงแล้ว ดูว่า พี่ๆเขาเตรียมเรือหรือว่าเขาจับอะไรเห็นเห็นเหมือนจะมีการจับสัตว์น้ำกันอยู่ฮะ พาไปดูครับว่าตรงนี้จะมีเรือประมงจอดอยู่ประมาณสัก เกือบสิบลำ อันนี้อยู่ในบริเวณของ หาดสามพระยาเลยนะฮะเนี่ยผมแพลนให้เพื่อนๆดู โดยรอบเลย ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์แล้วก็บ้านพักของอุทยานบริการนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยว ก็พอ พอมีบ้างฮะ เดี๋ยวพาไปดู ว่าพี่ๆชาวประมงพื้นบ้าน เขาทำอะไรเนี่ยเนี่ยสมอที่จอดเรือ เนี่ยมีประมาณสิบลำเนี่ยพี่ๆเขาจับ สัตว์น้ำกันอยู่อะ ไม่รู้จับอะไรกันได้มั่ง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ลากอวนยังมีอวน อยู่ที่ที่ฝั่งเลยฮะ เนี่ยพี่ๆเขาช้อนช้อน ไม่รู้ช้อนช้อนอะไรกันอยู่ เนี่ยพี่เขาจับอะไรกันอยู่ไม่รู้ สังเกตดูว่าเขาช้อนอะไรกันอยู่เดี๋ยวลงไปดูว่ามีอะไรมั่งนะฮะ พี่เขาช้อนเขาจับอะไรอ่ะพี่
ใส่ใส่เคยอะใส่กะปิอะพี่
อ๋อไก่กุ้งตัวเล็กๆอ่ะอ๋อ มันมันลอยคอข้างบนอ่ะ
มันอยู่ใต้น้ำ
อ๋อใต้น้ำเหรออ๋อ
น้ำลุกคนละเดินก็ต้องนู้นละพี่
อ๋อครับขอบคุณครับพี่
เดินไปกระทืบตีนเลย
อ่าอ่า เนี่ยพี่เขาบอกว่าจับเคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆเพื่อทำ กะปิ เดี๋ยวเดินพาเพื่อนๆเดินเลาะไปดูนะฮะ เนี่ยพี่เขาช้อนกันอยู่ พาไปดูครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะฮะพี่เขาบอกว่าจับเคย เคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆที่พวก ชาวประมงก็จะทำเป็นเหมือนกะปิ อร่อยดีเลยฮะ เห็นพี่เขาบอกว่า พี่เสื้อแดงทางนู้น จับมาแล้วเดี๋ยวพาวนไปดูฮะ เนี่ยเป็นวิธีชาวประมงพื้นบ้านเลยฮะเนี่ย พาพาไปดูครับนี่อยู่บนเย้ยโทษทีครับอยู่ใน หาดสามร้อยยอดเลยนะฮะ ใน หาดสามพระยาอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด เนี่ยเรือประมงเพียบเลยฮะสักสิบลำสิบกว่าลำ เดี๋ยวรอรอพี่เขาลากมาว่าเป็นยังไงบ้างฮะเคย เนี่ยพี่เขา เขาบอกเขาอยู่อยู่ใต้ดินนะฮะอยู่อยู่ในดิน ไปฮะไปดูกันนะฮะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขากำลังลากมาว่า มีอะไรมั่งฮะ เดี๋ยวเรือประมงก็จะมีไฟมีอะไรล่อ ออกส่วนใหญ่ก็จะออกกลางคืนล่อหมึกล่ออะไร เนี่ยวิถีประมงพื้นบ้านเลยฮะ หาดสามร้อยยอดช่วงนี้แดดกำลังจะตกแล้วสิ ก็ได้วิวทิวทัศน์อีกแบบนึงสวยงามเลยฮะ เนี่ยแบกมาละ แบกมาละ เดี๋ยวดูฮะว่าพี่เมื่อกี้พี่ที่ฝั่งเขาแนะนำมาให้มาดูเลยฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างตัวเคย ผมก็ไม่เคยเห็นเป็นๆนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบของ การทำประมงเรือประมงจอด ไม่รู้จะได้หรือเปล่าต้องให้เพื่อนให้ดูนะครับ น้องเคยอ่ะตัวที่ มันเป็นเหมือนอะไรกุ้งตัวเล็กๆเหรอ อ๋อ เนี่ยไม่รู้ได้ปะ เขาจะลากกันมา ไปดูไม่รู้มีป่ะนะฮะ เคยเคยภาษาใต้เคย มันจะไม่มีแมงกะพรุนด้วย เดี๋ยวจะมีติดอวนอ๋อนี่ไงตัวเล็กๆๆๆเนี่ยเราจะเห็นกุ้งตัวเล็กๆๆๆๆๆเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ยกุ้งตัวเล็กๆๆๆเนี่ยที่เขาเรียกกันเคยเคยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเต็มเลย ตรงนี้จะชัดหน่อย เนี่ย กุ้งตัวเล็กๆๆๆๆๆๆ เนี่ยที่เขาเรียกเคยแล้วก็ไปทำไอ้กะปิ เต็มเลยฮะ เนี่ยเคย ช้อนเคยกันเป็นแถวเลยฮะ เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรวิถีประมงพื้นบ้านอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ได้ใช้อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมหนัก มีน้ำมัน มีเรือมีอุปกรณ์เรือก็ออกหา สัตว์ทะเลได้แล้วฮะ เนี่ยพี่พี่คนหนึ่งเสื้อดำก็จับอยู่ตัวเคย วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิถีประมงพื้นบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้อยู่บริเวณหาดสามพระยาอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด อาจจะพา ไปดูว่าพี่เขา คือเขาช้อนช้อนเสร็จเขาก็ม้วน มาแล้วมันก็จะติดอยู่ในในอุปกรณ์ที่เขาจับเนี่ยฮะ แล้วก็ เอามาแกะ แล้วก็ทำเป็น กะปิ <laughs> ได้เยอะไหมพี่ <laughs> ไม่มีเหรอ เหรอแล้วเวลาเราได้กุ้งตัวเล็กๆที่เป็นเคยแล้วเราไปทำอะไรอะพี่
เราไปทำกะปิ
ไปไม่ก็แล้ววิธีทำทำไงฮะไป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 บดอะฮะ
ไม่บดก็ใช้ได้เลย
อ๋อใช้ได้เลยอะฮะอ๋อที่ภาษาใต้เขาเรียกเคยเคยทำกะปิอ๋อครับ ไม่ค่อยได้อะพี่วันนี้
วันนี้ไม่ได้
ละ
เก็บละ
<laughs> ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ อ่าพี่เขาบอกวันนี้ได้น้อย <laughs> เนี่ยแหละวิธีประมงพื้นบ้านอีกแบบหนึ่ง เคย กุ้งตัวหมายถึงกุ้งตัวเล็กๆพี่บอกทำกะปิได้เลยฮะ เนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดหาดสามพระยา เนี่ยพี่อีกอีกคนนึงก็ช้อนอยู่นะ อืม ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็เรียกอะไรชาวประมงก็จะรู้อะว่าจะมีช่วงเนี้ย
ครับผม
อืม เคยนะพี่เขาบอกก็จับเคย แล้วครั้งครั้งหนึ่งถ้าได้เยอะๆนี่ได้หลายโลไหมพี่
เป็นตันครับวัน
เป็นตันเหรอฮะ
ถึงสองตันนะครับ
เนี่ยพี่ใช้ตัวนี้ใช้เป็นตันเลยเหรอฮะ
แต่แต่ถ้าเป็นตันต้องเอาระบบเรือหลุมครับ
อ๋อเราลากไม่ไหวใช่ไหม
แต่ขนนี่ก็สามารถได้สี่ห้าร้อยโล
สี่ห้าร้อยโลเลยฮะโอ้โห
ครับต่อวัน
ต่อวันนะพี่โอ้
ครับ
ได้พอได้เขาเรียกอะไรไปทำกะปิ
ครับมันก็เป็นรายได้ที่ดีนะครับ
อืม
เอาไปขายแม่ค้าก็ ถังหนึ่ง
ครับ
ถังหลวงสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
แต่มันปริมาณแค่ยี่สิบสี่กิโลถังหนึ่ง
อ๋อมันจะมันจะมัดเขาเรียกอะไรถังมัน
บ้านผมเขาจะเรียกถัง
ถังหนึ่งยี่สิบสี่โลอืม
ยี่สิบสี่กิโลครับถังละพันบาท
แล้วเวลา เขาเรียกอะไรเคยหลายโลไหมจะได้กะปิสักโลหนึ่งอะพี่ มันแล้วแต่
มันก็ กะปิเคยทดสามกิโลก็น่าจะเป็นกะปิครึ่งต่อครึ่งนะครับ
อ๋อครึ่งครึ่งอ๋อสมัยเคยสิบโลก็ได้กะปิห้าโล
ครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งไปมั่งอะไรมั่ง
อ่าอ่าอ่าแต่ก็น่าจะอร่อยนะพี่เพราะมันจับจากทะเลเลยสดๆ
ครับอย่างนี้มันของแท้มันจะไม่มี
ของ ไม่มีปนเลยใช่ไหมพี่
ไม่ปนคือว่าเคยกับเกลือ
แล้วแล้วอย่างอย่างกะปิคลองโคนก็ใช้ไอ้เคยตัวนี้ไหมหรือว่าแล้วแต่เขา
มันเคยตัวเดียวกันครับแต่ว่า
อ๋อเคยตัวเดียวกัน
ส่วนผสมเขายังไงเราไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมอ๋อมาแล้วแต่ท้องถิ่น
แต่ท้องถิ่นบ้านผมนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์คือเคยครับ
ก็คือที่ที่ประจวบนี่นะพี่ที่สามร้อยยอดนี่นะฮะ
เคยกับเกลือไม่มีแป้งหมันไม่มีดินผง
อ๋อสูตรของทางบ้านเราอ่ะครับครับพี่
ครับผม ซื้อไปแล้วก็ไปเก็บได้สองสามปี
เข้าตู้เย็นไว้
ครับไม่ต้องกลัวเสีย
ครับ ครับ ดีครับพี่เป็นวิถีชาวบ้านดีครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับเนี่ย สายก็จะออกหมด
อันนี้ทรายอ๋อทรายมันก็นั่นอยู่เนี่ยนะพี่
ครับ เห็นไหมมันจะออกหมดแล้ว
อ๋อแล้วก็จะเหลือแต่เคยล้วนๆแล้วโหแค่นี้ก็หลายโลแล้วเนี่ย
ครับเคยครับ ครับ
อืม อืม
มันก็พอมีมั่งครับแต่ว่ามันเย็นแล้วพอแล้วแค่นี้
พอแล้วพี่ <laughs> กลับไปพักผ่อนมั่งครับพี่ ขอบคุณมากนะครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิถีประมงพื้นบ้านอีกแบบหนึ่งคือการหาเคยเพื่อทำกะปิเคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆนะครับบริเวณหาดสามพระยาอุทยานชาติเขาสามร้อยยอด ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ